ตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องนอนอยู่ข้างเธอ น้องหมา น้องหมา น้องเขาโดนตะปูจำนะคะ น้องเขายังไม่ตาย โอเคนะ มีพัดลมให้น้อง ให้น้องเลย ให้สายนะ ที่นอนของน้องมิน ส่วนน้องอีกตัวนึงอ่ะเขาไม่ยอมนอนตรงนี้ เขาเป็นโรคกลัว ก็เลยเอาไปนอนหลังบ้านแทน น้องไม่กลัวผีหรอ น้องไม่เขาไม่กลัวค่ะ น้องมีผ้าห่มน้องก็คุมโปงได้ นั่นไงผ้าห่มตัวนั้น นี่ที่นอนเราฮะ นี่นี่ น้ำพร้อม มาน้อยน่ารักก็พร้อม เราจะให้จุดเป็นแผลนะคะ โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าแล้วกันจุดเป็นแผลเนาะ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 หมา
นี่มันหมาจริงนะมันเนาะ
อื
นี่มันก็หมามันโคตรกลัว
ม อาเจ เป็นแมวตัวโปรดของเธอ เดิน น้องสิ้นไป น้องไม่ได้ตายนะคะ เฮ้ย น้องลืมตายแล้วน้องค่ะ อืมเนี่ยพี่พี่เขาดูหนูอยู่เนี่ยอืมนอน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  เขาปิดอนุญาตปิดพัดลมก่อนนะ น้องร้อนเปิดให้น้อง น้องร้อน อ่ะดูแผลก่อนเลย อืม แผลก็จะอยู่ตรงตรงนี้นะคะ แต่อยู่ด้านหนึ่ง น้องไม่ยอมปิดด้าน น้องขึ้นมา รักน้องนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็คุณแอนสงสัยนะครับคือตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสีขาวนะ
ตัวของน้องด้วย
ทำไม Ames Copper นะครับถึงเป็นสีนี้
แล้วเพื่อน ไปดีกว่า ขอให้หลับสบายนะคะ อุ๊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 กุ๊กกุ๊ก กึ๊กกึ๊กนาย ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องรู้ฉันอยู่กับ ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอเฮ้ยเฮ้ยทำหนูทำไมอ่ะ พาไปนอนที่นอนกัน น้องค่ะน้องค่ะน้องค่ะ อ้าวเก้าที อืมเอาน้องบอย บอย กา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  เป็นแมวตัวโปรด นะเขา นะปูไอ้เวนโอ้ยบอกว่ามันนะ คัน แต่จะเป็นแมวตัวโปรดของเธอ ไม่ได้ ไอ้มีกระเดิด ไอ้จ้ม โอ้ย ซอกแซกนะมึงอ่ะ มิงครับมิง มิง มิง ไอ้มิง ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาอยู่ข้างเธอ